นี่เลยนะครับของเก่านะครับ สภาพยับเยินแบบนี้นะครับ เก้าหมื่นแปดพัน กิโลนะครับ ดูครับ ยางเป็นแบบนี้เลยนะครับเนี่ย มันไม่มีความยืดหยุ่นไม่มีอะไรนะครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนนะครับตัว ลูกยางกันกระแทกนะครับปีกนกนะครับของรถ Ford Ranger นะครับ ตัวนี้รถผมเป็นรถรุ่น Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็ ขับมาที่ เก้าหมื่น กว่ากิโลนะครับ เกือบ หนึ่งแสน กิโล ก็ทางศูนย์นะครับแจ้งว่าลูกยางปีกนก เสื่อมสภาพนะครับ ก็ต้องทำการเปลี่ยน แต่ แต่สู้ สู้ราคา สู้ราคาของศูนย์ไม่ไหวนะครับ ตัวหนึ่งเนี่ยราคาศูนย์อยู่ที่ตัวละ หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวลูกยางตัวนี้นะครับ แล้วก็ค่าเปลี่ยนเนี่ยสองข้างเนี่ยที่ศูนย์คิดค่าบริการ เจ็ดร้อย บาทนะครับ ก็ เป็นราคาทั้งหมดนะครับ ประมาณ ค่าอะไหล่แล้วก็ค่าเปลี่ยนนะครับ ก็ประมาณ เกือบเกือบ สามพัน บาทนะครับ ก็เลยซื้อมาเปลี่ยนด้วยตัวเองนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาจากโซปี้นะครับ ก็ราคาอยู่ที่อันละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็มี ตัว ประแจตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ก็ซื้อมานะครับ ตัวนี้ก็ซื้อมาจากโซปี้เหมือนกันนะครับ ราคาไม่ถึงร้อยนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเจ้าตัวลูกยางปีกนกเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็ชำรุดขนาดไหนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็ หมุนล้อนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนด้านซ้ายนะครับ ถ้าเราจะดูด้าน ด้านซ้ายนะครับ ให้หมุนพวงมาลัยไป ขวาสุดเลยนะครับ ประมาณนี้ หมุนไปขวาสุดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ก้มมาดูที่ด้านล่าง นี่ครับ นี่เห็นไหมครับ ตัวลูกยางกันกระแทกปีกนกอาจจะอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะครับ ก็สภาพนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ สภาพดูยับเยินมากเลยนะครับ แต่ผมจะคลายก่อนนะครับ ผมจะคลายออกทั้งสองข้างก่อน ก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ คลายออก คลายออกแล้วก็ใช้มือหมุนออกนะ เรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพ ดูยับเยินมากเลย อีกข้างหนึ่งนะครับผมจะถอดอีกข้างหนึ่งก่อนนะครับ อีกข้างก็ต้องหันล้อมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็สตาร์ทเครื่องครับ สตาร์ทเครื่องแล้วก็ หมุน ปุ่มไหลไปด้านซ้ายนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนด้านขวาเราก็ต้องหมุนพวงมาลัยไปด้านซ้ายสุดนะครับ อ่า สุดแล้ว ก็มาดูสภาพฝั่งนี้ก็ยับเยินกันครับ แน่นไม่ถนัดเลย ขออนุญาตใช้ขา หลุดแล้วครับ แน่นครับตอนนี้ แต่ก็พอได้อยู่ครับ จัดตำแหน่งดีๆครับ ใช้ขาช่วยได้ ยับเยิน แม่แรงก็จะอยู่หลังเบาะหลังนะครับ ถ้าใครเคยเปลี่ยน เปลี่ยนยางอะไหล่นะครับ ก็จะรู้ว่า แม่แรงของ Ford Ranger นะครับ หรือว่ารุ่นอื่นผมก็ไม่แน่ใจ Ford Ranger เอ ที ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ แม่แรงจะอยู่ตรงนี้ เอออันนี้ไม่ใช่ครับ ไม้อะไรไม่รู้ ไม้ตีแมว ก็อุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ย อุปกรณ์ทั้งหมดตรงนี้ออกมานะครับ นี่เป็นชุดดำ ก็ตัวนี้ นี่คลายตัวนี้ออก คลายตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็หยิบแม่แรงออกมา ก็หมุนขึ้น ขึ้นมาสักระดับหนึ่งก่อน ตัวนี้จะไว้คันตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็นี่นะ เอาไว้คันแบบนี้ ส่วนด้ามนี้เราก็ต่อให้ยาวได้นะครับ ประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับ เป็นจุดขึ้นแม่แรงนะครับ สำคัญมาก ขึ้นไม่ตรงจุดเนี่ยอันตรายนะครับ ของรถแต่ละรุ่นก็ขึ้นไม่เหมือนกันนะครับ ก็ในคู่มือก็มีไว้นะครับ มีบอกนะครับว่า จุดขึ้นแม่แรงอยู่ตรงไหนนะครับ ต่อไปผมจะทำการขึ้นแม่แรงนะครับ เล็งให้ดีนะครับ ก็ ขั้นตอนนี้ก็ใช้มือ เล็งไปก่อน พอได้ตำแหน่งแล้วก็ ผมพาไปดูตำแหน่งกันนะ นี่ตำแหน่งก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตรงร่องตรงนี้เลย จะมีร่องแบบนี้อยู่ นี่ ประมาณนี้ เอาด้ามยาวที่ต่อไว้เมื่อกี้ครับเสียบเข้าไป ก็ตัวนี้ครับตัวที เจ้าตัวทีก็เจ ขัดล้อนะครับ ก็หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนได้เลยสักพักหนึ่งนะครับ ก็สังเกตครับว่าระยะห่างมันเริ่มห่างขึ้น เราลองเอาตัวนี้ไปใส่ดูก่อนนะครับว่ามันจะใส่ได้หรือเปล่า ก็ลองเอาตัวนี้ไปใส่ดูก่อนว่าได้หรือยังนะครับ อ่ะได้แล้วครับ เหลือเฟือแล้วครับ อันนี้ถือว่าขึ้นเยอะเกินด้วยนะ ที่เราถอดเมื่อกี้ใช้ถอดเมื่อกี้ก็ ขันให้แน่นครับ ประมาณนี้ครับ ขันให้สุดเท่าที่เราขันได้ก็แล้วกันครับ ไม่แรงลงนะครับ ก็ถ้าเราจะเปลี่ยนด้านซ้ายนะครับทำการด้านซ้ายนะครับ ก็ให้หมุนพวงมาลัยไปด้านขวาเหมือนเดิม จากนั้นนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ทุกครั้งที่เราจะขึ้นแม่แรงนะครับ ให้ใส่เกียร์ค้างไว้นะครับ แล้วก็ดึงเบรกมือนะครับ แล้วก็ดับเครื่อง ใส่เกียร์ อาร์ หรือว่าเกียร์หนึ่งก็ได้นะครับ ด้านนี้ที่เราถอดไปแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ขึ้นแม่แรงอย่างเดียวครับทางนี้หมุนไปสักพักครับ ลองเอาตัวนี้ไปใส่ดูก่อน ลองลูกยางไปเทียบดูก่อนครับ จะได้ไม่ต้องขึ้นเยอะ อ่าได้แล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องขึ้นเยอะครับ อีกด้านหนึ่งเนี่ยผมขึ้นเยอะเกินไปนะครับ แล้วเสียเวลานะครับโอเคเรียบร้อย แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยนลูกยางปีกนก Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที ปี สองพันสิบเจ็ด ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ ชุดลูกยางนะครับ เดี๋ยวผมจะปักพิกัดไว้ที่ข้อความนะครับ พิกัดลูกยางแล้วก็ตัวประเจตัวนี้นะครับ ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ซื้อมาเปลี่ยนเองนะครับ ถูกกว่านะครับ นี่เลยนะครับ ของเก่านะครับ สภาพยับเยินแบบนี้นะครับ เก้าหมื่นแปดพัน กิโลนะครับ ยับเยินมากครับ ดูครับ ยางมันเป็นแบบนี้เลยนะครับเนี่ย มันไม่มีความยืดหยุ่นไม่มีอะไรนะครับ เนี่ยยับเยินมากครับ ก็ซื้อมาเปลี่ยนเองไม่แพงนะครับ ตัวหนึ่งตัวละสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ไม่ใช่ของแท้นะครับ แต่ก็เป็นของเทียบนะครับ ใช้ได้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ราคาศูนย์นะครับ อยู่ที่ตัวละ หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทนะครับ บอกเลยว่าโคตรแพงนะครับ เปลี่ยนเองง่ายๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ